พามาดู MU-X ใน 3 รุ่นนะครับที่ แต่งในแต่ละแบบ ให้ดูกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าที่จอดเนี่ยฮะค่อนข้างจำกัดนะครับผมก็เลย ต้องถ่าย เท่าที่ถ่ายได้นะครับคุณผู้ชม อาจจะไม่ได้จอดพร้อมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไล่ดูพาทีละรุ่นเลยครับ คันด้านหน้านี้นะครับจะเป็น MU-X ในรุ่น Active นะครับ เปลี่ยนล้อเป็น 20 นะครับ Cosmic Devil นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะครับ เป็นของ M ธนูทองนะครับฝาคาร์บอนชุดนี้นะครับหน้าหลัง ล้อแม็กเป็นของ Cosmic Devil ทั้งยางทั้งล้อเลยนะครับเป็นขอบ 20 นะครับเป็นยาง AT นะครับ ไปดูคันต่อไปกันครับ คันที่ 2 เป็น MU-X Elegant นะครับ คันนี้ เปลี่ยน ล้อนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นเลนโซ่นะครับ 18 นะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นเลนโซ่ขนาด 18 นิ้วนะครับเวนอม 5 แล้วก็ใส่คิ้วล้อเพิ่มนะครับ ช่วงล่างมีการ set up เป็นโช้คของ Profender นะครับ จัดทรงโหลดมาแล้วนะครับคันนี้ คัน Active คันนี้ไม่ได้มีการ ใส่โช้คหรือโหลดเพิ่มนะครับเป็นเดิมๆ คันนี้โหลดนะครับโหลดเพิ่ม 1.5 ข้างหลัง 2 นะครับ มาคันต่อไปครับคันนี้เป็นรุ่น Ultimate นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสเกิร์ต รอบคันนะครับ เป็นสเกิร์ตของมาซาโตะ นี่ก็จะมีตัวโลโก้แบรนด์ของมาซาโตะ เป็นสเกิร์ตหน้านะครับพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ ครอบบันไดข้างนะครับกับข้างประตูนี่กับข้างประตูนี้นะครับ คิ้วล้อแล้วก็ สเกิร์ตด้านหลังนะครับท่อคู่นะครับเป็นท่อหลอกนะครับ นี่ตัวคาดเอว ด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์ครอบไปจากตัวเดิม MU-X รุ่น Ultimate นะครับ พร้อมสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ Elegant ใส่ล้อแม็กเลนโซ่นะครับ เติมด้วยคิ้วล้อ ครับ นอกนั้นก็เดิมๆนะครับภายนอก ส่วนมาคันนี้ เป็น MU-X รุ่น Active นะครับ เปลี่ยนฝาคาร์บอนทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ล้อแม็กเป็น 20 นิ้วนะครับ